จ้าพี่น้องข้าวเพลมื้อเนี่ยได้ตำบักถั่วไข่ต้มยางมะตูมค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่กับได้เสริมหน่อไม้ค่ะหน่อไม้นี่เสริมหน่อไม้เพียงค่อยว่าได้เสริมหน่อไม้ว่าติหน่อไม้กินคันมันต้มซื่อๆมันท้องอืดเนาะค่ะเนาะต้องไปต้มใส่ใบยะนางค่ะ มันสิเฮ็ดให้ท้องเราบ่อืดค่ะก็เลยเอิ้นเสริมหน่อไม้เอาหน่อไม้เสริมแล้วก็สายบัวทองแล้วก็ผักชีลาวค่ะมากับตำด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกของเรานี่ล่ะค่ะน้ำปลาร้าต้มสุกของน้องต้นข้าวเนี่ยค่ะแซ่บๆพี่น้องน้ำปลาร้านี่บ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะกินเบิดแล้วยังสามารถเอาข้าวเหนียวจิ้มน้ำได้อีกพู้นเดะเด็กอันลางคนลูกค้าบางคนเพิ่นมากินน่ะค่ะเพิ่นบอกว่าโอ๊ยให้กินไปก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิรอกินน้ำมันมันแซ่บหลายน่ะค่ะน้ำปลาร้าเรามันนัวค่ะนัวนัวนัวมันเป็นน้ำปลาร้ามาจากบ้านเราเนาะค่ะเนาะเป็นปลาร้าอีสานมันจะแซ่บมากเลยค่ะพี่น้องค่ะน้ำปลาร้าเราก็เอามาปรุงมาหยังแล้วก็เอามาเฮ็ดตามขั้นตอนมันล่ะค่ะเฮ็ดต้มสุกๆแล้วก็ได้อุณหภูมิมันเราก็บัดนี้เราก็ซิมเราก็ซิมแล้วซิมอีกพู้นล่ะเนาะมันค่อยออกมาเป็นสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะแซ่บหลายน้ำปลาร้าค่ะมุยไม้มุยไม้เลยแหล้วกินนี่บ่อยากวางช้อนเลยเด้อค่ะพี่น้องคันกินข้าวกับส้มตำหยังเนี่ยตำบักถั่วนี่โอ๊ยกินกับข้าวตำแหลกๆจั่งซี้ค่ะกินกับข้าวกับไข่ต้มยางมะตูมสายบัวทองแล้วก็เสริมหน่อไม้แล้วก็ผักชีลาวเท่านี้ก็ได้ล่ะค่ะพี่น้องอิ่มล่ะแซ่บมีแรงท้องค่ะกินหยังก็ช่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะคันเราได้กินแล้วมันมีแรงท้องน่ะมันแซ่บโลดกับข้าวกับน้ำเนี่ยอย่าว่าไปเถาะค่ะโอ๊ยมาๆพี่น้องจะแม่นมันแซ่บแดดร้อนๆซะล่ะกินข้าวกับส้มบักถั่วนี่จะแม่นมันคักมันแน่เด้อคันแดดร้อนๆแบบเนี้ยมันแซ่บเสียดายยังว่าบ่มีบั่นมดแดงใส่เนาะคันมีมดแดงใส่แบบว่าเอ้ยครบสูตรไปเลยจ้าตำส้มบักถั่วใส่มดแดงอันนี้ใส่มะเขือเขือค่ะมะเขือเขือน้อยบ้านเรานี่ล่ะอยู่ทางพี่มันมันเริ่มสิหวายแล้วค่ะเดี๋ยวเนี้ยมะเขือเขือส้มบ้านเราเนี่ยโอ้ใส่บ่ต้องอิหยังยากแล้วนัวนัวแซ่บพี่น้องแซ่บหลายกินกินกินข้าวเพลแล้วเดะเนี่ยเสริมหน่อไม้ก็แซ่บอ่อนเอเล่แม่หน่อไม้บ้านเพิ่นแหมค่ะเอามาฮอดนี่ได้เด้อค่ะเนี่ยน้ำปลาร้าแซ่บๆพี่น้องต้มสุกใหม่ๆเลยล่ะค่ะเราก็พร้อมส่งค่ะพี่น้องครึ่งกิโลหกสิบบาทค่ะกิโลหนึ่งร้อยยี่สิบพี่น้องสั่งเข้ามาเลยเด้อจ้า